สวัสดีครับ ผม พี่วิทย์กิฟเลขเตรียมนะครับ วันนี้จะมาสอนฟิสิกส์นะครับ เรื่องของไหล ของไหลคืออะไรนะน้อง ของไหล นะ ของไหลเนี่ยน้องคิดว่าคืออะไร คือของแข็งของเหลวหรือก๊าซ อะไรที่มันไหลได้ก็ต้องเป็น ไม่ของเหลวเป็นน้ำไหลไปไหลมาใช่ไหม ก็เป็นแก๊ส นะ ที่ไหลไปไหลมาได้ นะ เริ่มแรกเราเรียนเรื่องของไหลเราต้องรู้จักนิยามของมันอย่างหนึ่ง อันเนี้ยของแข็งก็ใช้ได้นะ อันนี้คือความหนาแน่น ความหนาแน่นหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า density นะครับ ตัวอักษรย่อในทางฟิสิกส์ใช้เป็นตัว D หรือไม่ก็เป็นตัวสัญลักษณ์แบบนี้ อ่านว่า rho นะ rho นะ คล้ายๆตัว P แต่หางยาวๆนิดนึง นะ แล้วความหนาแน่นคืออะไร ความหนาแน่นนะน้อง ถ้าสมมุติว่าพี่มีวัตถุ ก้อนหนึ่ง นะฮะ เป็นรูปทรงใดๆก็ได้ มวล M หน่วยเป็นกิโลกรัม มวลคืออะไร มวลคือเนื้อของสาร นะฮะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ถ้าเนื้อสารมากมวลก็มาก ถ้าเนื้อสารน้อยมวลก็น้อย เสร็จแล้วไอ้ก้อนเนี้ยมีปริมาตร V หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร นะ ความหนาแน่นจะเป็นอัตราส่วนระหว่างมวล ส่วนปริมาตร คือเป็น m ส่วน v นะ โรเท่ากับ m ส่วน v หรือ d เท่ากับ m ส่วน v ก็ได้ นะครับ มวลเนี่ยนะหน่วยเป็นกิโลกรัม เนาะ v หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น โรเนี่ยหน่วยก็จะเป็นกิโลกรัม หารด้วย ลูกบาศก์เมตรนะ หรือกิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วปริมาตรเนี่ยหายังไงได้บ้าง ถ้าปริมาตรเนี่ยนะ เป็น กล่อง นะครับ มีกว้าง มียาว มีสูง ใช่ไหม มีกว้าง มียาว มีสูง นะครับ ปริมาตรเนี่ยจะเป็นกว้างคูณยาวคูณสูง อันนี้เราเคยเรียนกันในตอนม.3 อยู่แล้วเนาะ อันนี้พี่ทบทวนให้ นะครับ มีกว้าง มียาว มีสูง หรือว่าลึกก็ได้ V จะเท่ากับกคูณยคูณสกว้างคูณยาวคูณสูง หรือกว้างคูณยาวคูณลึก นะ หรือถ้าเป็นทรงกลมเช่นลูกฟุตบอลอย่างเงี้ย ปริมาตรจะหายังไงนะน้อง เราก็ต้องดูก่อนว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ ถ้ารัศมีเป็น R ปริมาตรจะเป็น 4 ส่วน 3 พาย r กำลัง 3 แบบนี้ หรือถ้าเกิดมันเป็นรูปทรงกรวยนะ กรวยที่รัศมีเป็น r สูง h ปริมาตรจะเป็น 1 ส่วน 3 พาย r กำลัง 2 h หรือเศษ1ส่วน 3 คูณพื้นที่ฐานคูณสูง แต่พื้นที่ฐานมันเป็น วงกลมใช่ไหม ก็เลยเป็นพาย r กำลัง 2 พื้นที่ฐาน หรือถ้าเป็นพีระมิดฐาน สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นเศษ1ส่วน 3 คูณพื้นที่ฐาน คูณสูงเหมือนกัน สูง h เป็นกว้างคูณยาวใช่ไหม ปริมาตรก็จะเป็น1ส่วน 3 คูณพื้นที่ฐานคือกว้างคูณยาว ตรงนี้ แล้วก็คูณสูง h อ่ะให้เวลาจดแป๊บหนึ่ง ถ้าจดไม่ทันนะ pause วิดีโอแล้วจดนะน้อง นะความหนาแน่นคือ density นะฮะ ของไหลคือของเหลวกับก๊าซ density นะใช้ตัว d หรือตัว rho นะ rho คือมวลส่วนปริมาตรเป็นอัตราส่วนระหว่างมวลต่อปริมาตร อัตราหน่วยของ rho คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะ มวลคือเนื้อของสารนะหน่วยเป็นกิโลกรัม ปริมาตรคือปริมาตรของวัตถุ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะ วิธีหาถ้าเป็นกล่องก็เป็นกว้างคูณยาวคูณสูง ถ้าเป็นทรงกลมก็เป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3ถ้าเป็นทรงกรวยก็เป็นเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง ซึ่งพื้นที่ฐานคือพาย r กำลัง2นะ ส่วนเป็นถ้าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก็เป็นเศษ1ส่วน3คูณกว้างคูณยาวคูณ สูง ซึ่งกว้างคูณยาวนี่ก็คือพื้นที่ฐานเหมือนกัน นะครับ จดเสร็จแล้วใช่ไหม มาดูตัวอย่างง่ายๆนะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างง่ายๆให้น้องทำ ถ้ามีวัตถุก้อนหนึ่ง นะ มีมวลเป็น10กิโลกรัม แล้วมีปริมาตร เป็น2ลูกบาศก์เมตร จงหา โรนะ หรือความหนาแน่น แล้วน้องก็จดโน้ตไปด้วยนะว่าความหนาแน่นของน้ำนะ มีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หรือเป็น1กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อันนี้ต้องรู้ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จนะน้องให้พอสวิดีโอแล้วทำต่อได้ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วมาเฉลยกัน นะ เราเข้าสู่เลยโรความหนาแน่นจะคืออะไรน้อง คือมวลหารด้วย ปริมาตร มวลเป็น10กิโลกรัม ปริมาตรเป็น2ลูกบาศก์เมตร หารกันก็ได้5เมตรกำลัง3นะ ต่อมา พี่จะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง พี่บอกว่ามีทรงกลมอันหนึ่งใช่ไหม มีรัศมี R นะ ทรงกลมนะ ไม่ใช่วงกลม นะ แล้วก็บอกมีความหนาแน่นเป็นโร นะ จงหา มวลของทรงกลมนั้นว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ
อืม ว่าแล้วเชียว <laughs> ถั่วแสบ โอ้เลยนะ
อ่ะน้องไม่ต้องสนใจนะ เสียงอะไรเสียงนกเสียงกา นะ <laughs> มาหามวลกันนะ มวลจะเป็นเท่าไหร่ นะ อ่ะพี่ก็ขึ้นก่อนว่าโรนะใครยังทำไม่เสร็จ pause วิดีโอแล้วทำไปก่อนนะ โรเท่ากับ m ส่วน v นะเพราะฉะนั้น m จะเท่ากับย้าย v ขึ้นไปคูณเป็นโรคูณ v โรให้มาแล้ว v เป็นอะไรน้อง4ส่วน3 พาย r กำลัง3ก็จะเป็น4ส่วน3โรพาย r กำลัง3ก็จะตอบเป็นแบบนี้ นะครับ ข้อนี้ถามว่า r เป็นเท่าไหร่ ให้สูง h แล้วก็ความหนาแน่นโร แล้วก็มีมวล m นะฮะ เป็นรูปทรงกรวย นะฮะถามหา r มานะเฉลยกันนะ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จนะ ให้ pause วิดีโอแล้วทำก่อนนะ เหมือนที่บอกนะ เข้าสู่โรเท่ากับ m ส่วน v ใช่ไหมส่วน v จะเป็นเศษ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h นะเศษ1ส่วน3คือพื้นที่ฐานคูณสูง เราอยากจะหาอะไรเราอยากจะหา r ตรงนี้ เราก็ย้ายข้างขึ้นไปคูณนะ ได้เป็นเศษ1ส่วน3โลพาย h r กำลังสองเท่ากับ m นะได้ r เท่ากับ ได้ r กำลังสองเท่ากับย้าย3ขึ้นไปคูณเป็น 3m ส่วนโลพาย h ย้ายลงมาหาร เพราะ r เดียวจะเท่ากับรูท 3m ส่วนโลพาย h นะครับ จะตอบแบบนี้ ต่อมานะ เราจะมาเรียนเรื่องความหนาแน่นสัมพัทธ์กันนะครับ ความหนาแน่นสัมพัทธ์หัวข้อที่2ความหนาแน่นสัมพัทธ์ความหนาแน่นสัมพัทธ์คืออะไรน้อง ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมนะ ก็คือความหนาแน่นแหละน้องที่มันสัมพัทธ์ สัมพัทธ์แปลว่าเทียบนะ ไม่ใช่สัมพันธ์นะน้อง สัมพัทธ์แปลว่าเทียบนะ ความหนาแน่นสัมพัทธ์คือความหนาแน่นที่เทียบกับอะไรครับ น้องว่า อะไรที่เป็นของไหลที่เยอะ เกือบจะเยอะที่สุดในโลกนี้เป็นของเหลวที่เยอะที่สุดในโลก เทียบกับน้ำนะน้องนะ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นสัมพัทธ์คือความหนาแน่นที่เทียบน้ำ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า relative Relative แปลว่าเทียบหรือสัมพัทธ์ density นะ density แปลว่าความหนาแน่น relative density นะคือความหนาแน่นสัมพัทธ์ หรือภาษาไทยสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความถ่วงจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะ พี่จะย่อเป็นถอพอเป็นตัวย่อที่ไม่เป็นทางการนะ ถอจุดพอจุดคือความถ่วงจำเพาะนะคะ ภาษาอังกฤษคือ specific gravity gravity เหมือนเป็นแรงโน้มถ่วงใช่ไหม specific แปลว่าจำเพาะ มันก็เลยแปลว่าความถ่วงจำเพาะ อันนี้เหมือนกัน ความหนาแน่นสัมพัทธ์หรือความถ่วงจำเพาะนะ สูตรคืออะไรนะน้อง มันเทียบน้ำใช่ไหม ก็คือต้องเอาถอพอเนี่ย เราก็ต้องเอาความหนาแน่นของสารนั้น ไปหารด้วยความหนาแน่นของน้ำ จบ เทียบน้ำคือเอาไปหารน้ำ เมื่อหารน้ำแล้วเนี่ยนะ หน่วยจะเป็นยังไงนะ เมื่อหน่วยมาดูหน่วยความหนาแน่นของสาร หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ความหนาแน่นของน้ำหน่วยก็เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อมาหารกันเนี่ยเป็นความถ่วงจำเพาะความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นสัมพัทธ์นะก็เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หารด้วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแบบนี้ หน่วยก็จะตัดกันหมด ก็จะเหลือเป็นไม่มีหน่วย หรือ no unit นั่นเอง no คือไม่นะ unit คือหน่วยก็คือไม่มีหน่วยนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่บอกว่าพี่มีก้อนก้อนหนึ่ง มีความถ่วงจำเพาะเป็น2นะ จงหาความหนาแน่นของสารนี้ อ่ะ น้องลองหาดูสิ ว่าเป็นเท่าไหร่ มาเฉลยกัน นะ ถ้าใครทำไม่เสร็จให้พอสวิดีโอแล้วก็ทำก่อนนะ ความถ่วงจำเพาะเป็น2นะพี่ก็บอกว่าถอพอใช่ เท่ากับโลสารนั้น หารด้วยโรน้ำ ความถ่วงจำเพาะเป็น2เท่ากับโลสารนั้น หารด้วยโรน้ำ โรน้ำเป็น 1,000 เพราะโลสารนั้นย้าย 1,000 เข้าไปคูณก็เป็น2คูณกับ 1,000 ได้เป็น 2,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร จบ นะ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นของสารนั้นเป็น ถ้าพูดง่ายๆ ความถ่วงจำเพาะเนี่ยคือบอกว่า ความหนาแน่นเนี่ยเป็นกี่เท่าของน้ำ ความหนาแน่นของน้ำเป็น 1,000 ใช่ไหม ความถ่วงจำเพาะเป็น2 ก็คือความหนาแน่นเป็น2เท่าของน้ำ ก็จะเป็น 2,000 นั่นเอง ถ้ามองไวๆ นะฮะ ถ้ามองไวๆก็คือโลสารนั้นใช่ไหม จะเป็นกี่เท่า จะเป็น2เท่าของโล น้ำ แล้วโลน้ำเป็น 1,000 ก็จะได้เป็น 2,000 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร อย่างนี้ ให้เวลาจดแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพี่จะไปละวันนี้ นะครับ ถ้าใครจบไม่เสร็จพอสวิดีโอไว้ก่อนนะ นะ งั้นวันนี้พี่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะ